เคล็ดลับวิธีสู้รอยสิวและรอยแดงรอยดำฉบับเราซัมบายมียูจา Niacin Anti Blemish Daily Mask คืออาวุธลับในการต่อสู้กับผิวหมองคล้ำ รอยสิวและจุดด่างดำ ก่อนอื่นเราต้องแกะฝาครอบตรงนี้ก่อนค่ะ เพราะข้างในจะมีแผ่นซีลกันความชื้น ดึงแผ่นซีลตัวนี้ออกและปิดฝาครอบให้แน่น พอจะใช้เราก็เปิดฝาตรงนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ หลังหยิบแผ่นมาร์กออก อย่าลืมปิดฝาให้สนิทนะคะ แผ่นมาร์กจะได้ไม่แห้ง ซึ่งเจ้ากล่องเนี้ยมีมาร์กแบบแผ่นพร้อมใช้งานถึง 30 แผ่นเลยค่ะ แล้วก็มีที่คีบมาให้ด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะมากๆสำหรับเราที่ชอบมาร์กหน้าเป็นประจำทุกวัน มาร์กแต่ละแผ่นประกอบไปด้วยไนอาซินาไมด์ 2% ลดการสร้างเมลานิน ช่วยให้จุดด่างดำดูลดลง อาบูติน ช่วยให้ผิวดูสว่าง และสารสกัดจากยูซา ช่วยลดจุดด่างดำและปรับให้ผิวสม่ำเสมอ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ จากนั้นดึงออก แล้วก็ตบเบาๆ ให้ essence ที่เหลือซึมเข้าสู่ผิว หลังมาร์กรู้สึกถึงความสดชื่น ผ่อนคลาย ไม่ว่าผิวเราจะเหนื่อยล้า จะหมองคล้ำหรือมีปัญหา มาร์กนี้ช่วยให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งชุ่มชื่นและกระจ่างใสได้ทุกวัน ตอนนี้โปรโมชั่นเขาดีมากๆ ใครที่ชอบมาร์กหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ใบหมี่ Intensive Herbal Conditioner ครีมนวดผมใบหมี่จากแบรนด์ทรีทารา ทุกวันนี้เราใช้แชมพูใบหมี่ของแบรนด์ทรีทาราอยู่แล้วนะคะ แก้อาการคันหัวได้ยอดเยี่ยมมากๆ เราก็ไม่กล้าใช้ครีมนวดแบรนด์อื่น เพราะกลัวว่าอาการคันหัวจะกลับมาเหมือนเดิม พอรู้ว่าเขามีครีมนวดด้วย ดีใจมากๆเลยค่ะ หลอดนี้ปริมาณ 200 กรัมค่ะ วิธีใช้ก็เหมือนครีมนวดทั่วไปเลย ชโลมบนผมทิ้งไว้ 1-2 นาทีแล้วล้างออก กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ใช้คู่กับแชมพูใบหมี่ มั่นใจมากๆว่าผมจะหอมสวยแน่นอนค่ะ ขอตัวไปใช้แชมพูและครีมนวดผมใบหมี่ก่อนนะคะ เราเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีเหงื่อเยอะมากๆ ดูจากตอนนี้สิคะ อยู่ในห้องแอร์นะคะ แอร์1ตัว พัดลม2ตัว จอหน้าตรงๆ1ตัว คนผมยังแฉะขนาดนี้เลย แต่มีโอกาสดีมากๆ เดือนที่แล้วเราได้รู้จักแชมพูตัวนี้ค่ะ ใบหมี่ของทรีทารา ใช้ดีมากๆค่ะ ใช้ครั้งแรกนะคะ อาการคันที่มีหายไปเกือบหมดเลยค่ะ แทบไม่คันเลย มีหลายครั้งนะคะที่เผลอไปใช้แชมพูขวดเดิมด้วยความเคยชินนะคะ อาการคันกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เป็นการตอกย้ำเพิ่มความมั่นใจให้เราไปอีกนะคะว่าแชมพูใบหมี่ของทรีทารา เป็นตัวที่ช่วยแก้ปัญหาอาการคันขจัดปัญหาหนังศีรษะคันของเราไปได้ ใครที่มีหนังศีรษะคันแนะนำเลยค่ะ แชมพูใบหมี่ รู้แบบนี้ซื้อมาใช้ตั้งนานแล้ว ราคาก็ประหยัดประหยัด แถมให้ความชุ่มชื่นดีมากๆ ใครที่ผิวแห้งหรือว่าทำงานในห้องแอร์จนผิวเสียต้องการความชุ่มชื่น ต้องตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลย ครีมบำรุงผิวกายจากซาโจ เทคโนโลยีโปรตีน active ที่มีคอลลาเจน 10 เท่า ช่วยเติมเต็มคอลลาเจนให้กับผิว ให้ความชุ่มชื้นและซ่อมแซมผิว ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ขวดใหญ่ใช้ได้นาน ปริมาณ 300 กรัม ราคาก็ถูกแสนถูกเลยนะคะ แนะนำค่ะ ลองเปิดใจดูค่ะ ของดีราคาถูก ของถูกคุณภาพดี มีแล้วค่ะ ขวดนี้เลย ต้องลองค่ะ